รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายธนพล น้อมระวี ผู้อำนวยการโรงเรียนสามพาดพิทยาคาร วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสามพาดพิทยาคาร เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 204 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 22 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ริเริ่มพัฒนาจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน ได้ริเริ่มพัฒนาครูให้มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และกำหนดให้ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาสมรรถนะปัญญาประดิษฐ์สำหรับครู AI Competency Framework for Teacher เพื่อพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1.5 การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ได้มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ได้มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้แก่ ด้านงานวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้มีการริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวข้องกับการบริหารกิจกรรมผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากรและมอบหมายงาน ได้มีการริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา โดยการพัฒนานำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ทำบันทึกข้อตกลง MOU กับวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี เพื่อดำเนินการจัดการศึกษารูปแบบทวิศึกษา ที่สนองตอบต่อความต้องการของผู้เรียน สถานศึกษาได้รับเลือกเป็นศูนย์ดิจิทัลชุมชน โครงการพัฒนาระบบนิเวศ ศูนย์ดิจิทัลชุมชนอย่างยั่งยืนของชุมชน ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา สถานศึกษาได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ครุภัณฑ์ วัสดุ และความช่วยเหลือด้านการปรับปรุงอาคารสถานที่ สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน เพื่อบริการวิชาการ ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และการบริการด้านสถานที่และภาคีเครือข่าย ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ได้นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรม ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง ติดตามประเมินผล มีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลนั้นนำมาปรับปรุง ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย จึงได้มีการจัดทำประเด็นท้าทายเรื่อง การสังเคราะห์แนวปฏิบัติที่ดี ในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ผ่านการพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครู โดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และส่งเสริมทักษะดิจิทัลสำหรับผู้เรียนในอนาคต โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้ AI ในการเรียนรู้ในชั้นเรียน และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2. ส่งเสริมให้ครูนำ AI มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน 3. ให้ผู้บริหารมีแนวปฏิบัติในการนำ AI มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และสร้างวัฒนธรรมองค์กรเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในสถานศึกษา 4. โดยอาศัยพื้นฐานการดำเนินงานตามกระบวนการ PBTCR แนวปฏิบัติที่ดีของดร.สารลิขิตชัย พลไทยสงฆ์ประกอบด้วย 5 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการของสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 2 จัดอบรมการพัฒนาครูด้านการใช้ AI ในการจัดการเรียนการสอนและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ 3 การนิเทศติดตามให้คำแนะนำโดยการนิเทศภายในการสังเกตชั้นเรียน ขั้นตอนที่ 4 แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สะท้อนผลการดำเนินงานของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการ PLC และจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 5 ถอดบทเรียนและสังเคราะห์แนวปฏิบัติที่ดี ในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ โดยประยุกต์ใช้ AI เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา การประกวดการบูรณาการทางเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน มอบเกียรติบัตร ยกย่องชมเชย ครูผู้สอนที่ได้รับรางวัล สัมภาษณ์ครูผู้สอนที่ได้รับรางวัล เพื่อถอดบทเรียน และสังเคราะห์แนวปฏิบัติที่ดี ในการบูรณาการเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน
ต้องยอมรับนะคะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ไปอย่างรวดเร็วมาก การจัดการเรียนการสอนก็เหมือนกัน ถ้าเรายังมัวแต่เรียนการสอนแบบเดิมๆจัดแบบเดิมๆก็ทำให้นักเรียนไม่สนใจ อย่างเช่นโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ ถ้ามัวแต่เขียนบนกระดาน หรือว่าสอนแบบเดิมสมัยที่เราเรียนมาแน่ละนักเรียนไม่สนใจแล้ว เพราะแค่เห็นตัวเลขนักเรียนก็เกิดการเบื่อหน่ายแล้ว คุณครูจึงมี การนำ AI เข้ามาในการสร้างกิจกรรมการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นสร้างแบบทดสอบ หรือแม้กระทั่งสอนให้เรียนใช้ AI ในการสร้างแบบทดสอบเอง ให้เขาฝึกแข่งขันกันเอง ให้เขาศึกษาเรียนรู้ทำให้เขาเกิดการแข่งขัน และเกิดการเรียนรู้ที่ เข้าใจยิ่งขึ้น เพราะเป็นการเรียนรู้ตัวเอง เขาก็ได้ศึกษาหาความรู้ไปด้วย คุณครูท่านอื่นลองศึกษาดูนะคะว่าปัจจุบันเนี่ย AI มาช่วยได้ไงบ้าง เรามีสื่อเยอะแยะ เรามีเว็บที่เยอะแยะที่เราสามารถเรียนรู้ได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินค่ะ
ผลการดำเนินงาน นักเรียนร้อยละ 90 สามารถใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในการเรียนรู้ในชั้นเรียน และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูร้อยละ 100 นำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน และมีนวัตกรรม รูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่มีประสิทธิภาพ ผู้บริหารมีแนวปฏิบัติการนำ AI มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการบูรณาการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เพื่อใช้ในการจัดการและการออกแบบการเรียนรู้สู่ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนเกิดวัฒนธรรมองค์กรเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นสพฐ.ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ถึง 2569 ได้แก่ 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายของการศึกษา สู่การปฏิบัติ โครงการเทิดพระเกียรติ พระพรชัยมงคล โครงการส่งเสริมความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย 2. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ประชาธิปไตย และหน้าที่พลเมือง 3. ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โครงการส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 4. ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น โครงการส่งเสริมและพัฒนาการอ่านการเขียนการสื่อสาร 5. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 6. เร่งพัฒนาการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โครงการพัฒนาการศึกษาแบบเรียนรวม 7. ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ โครงการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 8. เสริมสร้างความปลอดภัยของผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษา โครงการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ลดอุบัติเหตุ ขับขี่ปลอดภัย เสริมวินัยจราจร 9. เสริมสร้างความสุขความปลอดภัยของสถานศึกษา โครงการเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา 10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะที่ทันสมัย โครงการส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 11. ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีความยืดหยุ่น เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime โดยมีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 12. ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โครงการส่งเสริมทักษะและเจตนคติที่ดีต่องานอาชีพ เสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต Future Skill และมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn 13. พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ 2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้อง 3. มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 4. มีจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ 10. มีวินัยและการรักษาวินัย